เอา มารับตัวเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ นี่ พิมพ์นิยมพิมพ์นิยมรุ่นนี้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับผม โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวถอยรถให้ เลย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  โอ้ เดี๋ยวเช็คดูเบรกก่อนนะ โอเคครับ เบรกห่างอยู่ โอเคไม่ติดไม่ติด ใช้ได้ เลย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  เลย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  ยก เบาเบาเบา ยก เบาเบาเบา มาเดินหน้ามาเดินหน้ามา เลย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  ไปเดินหน้ามาอีก หมุนไปหมุนไป เดินหน้ามา โอ้ บน ไม้อยู่ไหนวะ เอ๊ะทำไมไม่เห็นไม้วะ เอาให้มันหนักฝั่งนี้ เอ๊ะกด โอ้ โอเคแล้วฮะ เดี๋ยว อ๋ออ๋อ โอเค ให้มันหนักหลังไว้ครับ หงายบุ้งกีเด้อ ไงอีกไงอีกไงอีกอีกอีกไงอีก โอเค วาง พอ เอา อยู่บนนู้นแล้ว รัดโซ่เลย ขอบคุณมากนะครับที่แบ่งรถไปให้ผมใช้ครับ
ได้ครับ
ครับ ก็
ยังเหลืออีกคันนะ
ฮะ
เหลืออีกคันหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยว เกี่ยวข้าวเสร็จเด้อผมจ่ายค่าเช่า เนาะ
รัดรัดไหนรัดหัวแล้ว
ไม่รัดเฟรมเลย นั่งโยนโยนมานี่โยนมานี่ เฮ้ยเอาบนโซ่เลยก็ได้ เอาบนโซ่เลย ตัวนี้ตัวนี้ โอเค อ่ะดึงไป ดึงโซ่ไป โอเค มา
อ่ะดึงโซ่ไป
เอาดึงไปเลย
ดึงไป
ดึงฝั่งนี้ไปเลย วนอันนี้เข้า เป็นไหมเนี่ย อ้าวต้องเป็นนะ หมุนเข้าก่อน เอ็งหมุนเข้านี่ก่อนวะอย่าเพิ่งเกาะโซ่อะ ทางนั้นอ่ะเอาออกก่อน เอาออกจากโซ่ก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จเด้อ จ่ายค่าเช่าอ่ะ
ได้ได้ได้
<laughs> สวยงาม Super X ฮะ สวยครับ ใช่ไหมน่ะถูกไหมน่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
เข้า
มันดึงเข้าไหม ถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ยคลายออก
ผมว่าว่าหมุนเข้าเนาะ
<laughs>
ว่าน็อตตัวนี้หายอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดีกว่า
ฮะ
น็อตตัวนี้หาย
น็อตอะไร ไหน
ก็นอกที่ขาดไง
อ๋อที่มันขาดคาเราไม่ได้บุก
โอ้
อ่า
โอ้ อันนี้มันโซ่สีอะไรสีดำป่ะ
สีดำ
คู่เท่าไหร่ ตัวเนี้ย
เส้นละสองหมื่น
ชิม เส้นละสองหมื่น เดินนิ่มกว่าเดิมเลยใช่ไหม
วายรถ ที่เอามา จะไม่กล้าเดินแล้ว
ทำไมอ่ะ เปลี่ยน sprocket ได้ป่ะนี่
เดินเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกถึงไงไม่เหรอ
เนี่ยถ้าเช็คเช็คเหมือนรถเกี่ยวอ่ะรถเนี่ยใหม่เลยเนาะ
ไม่
ถ้าเช็คทุกปีทุกปีเนาะ
อยากจะเช็คถึงมันก็เกี่ยว
ถ้าเช็คหมดเป็นแสนเหมือนรถเกี่ยวอ่ะใหม่เลยได้นี่ เช็คจนจนอยู่เลยอ่ะอยู่ตัวเลยอ่ะจนไม่มีที่เช็คอ่ะ
รถเกี่ยวยังไม่ได้เช็คก็สี่ห้าหมื่นแล้วเนาะ
นั่นแหละ อันนี้ก็เช็คอะไร นี่ใส่ไปก็กี่ปีอ่ะ สี่ปีมั้งเนาะ ขึ้นอยู่กับเราเดินเนาะ ใช้ยังลืมอ่ะ ถูกไหมแม็กถูกไหม ถูกไหมถูกไหม เอ้ยทำไมมันจะยันก่อนแล้วน่ะนะ เอ้ยยันก่อนแน่นอนเลยว่ะ <laughs> เอาไหมคลายเยอะๆให้มันสุดเลยอ่ะ แล้วก็ดึงโซ่ให้มันตึงหน่อยแล้วค่อยเกาะ
ครั้งแรกนี่
เอ
ครั้งแรกในชีวิตนี่
เออคลายไหมคลายไหม
ครั้งแรกที่ได้เป็นเด็กรถใช่ไหม
เออจะได้เป็นเล็กรถเนี่ย
จานแม็ก บอกให้ไปขับแมคโครให้ผมไม่ไปเลยครับ บอกว่า สงสัย ไม่อยากออกสื่อครับ <laughs> นะ เออเฮ้ยไม่อยากดังเหรอ
ไม่อยากดัง
ฮะ
ไม่อยากดัง
ไม่อยากดัง
ให้อาจารย์ชายเขาโชว์ฝีมือ
<laughs> เฮ้ยทำไมมันงออย่างงี้วะบางคุณอ่ะ เนี่ย คลายเอาเยอะหน่อย
จริงๆเขาต้องเอาวิธีครับลากแท็กไป
ฮะ ก็ถอยไปตรงนู้นก็ล้างไปวะ เออ ถอยจอดตรงนู้นอ่ะ ฮะ
ผมยอมตรงนั้นเดี๋ยวลาก เป็นหน่อย
ล้างเทเลอร์ผมเลยเด้อ
รถเทรลเลอร์ลากอะไรได้ก็เปื้อนอีก
ฮะ โอ้ยก็จีฉีดให้มันแน่เนี่ยนะ ให้มันไปให้เขาดูว่า คือๆหน่อยเว้ย ได้ยัง ฝั่งโน้นยังหย่อนหย่อนอยู่นั่นนะ เกาะอีกข้อหนึ่งก็ได้นะ ได้ยังได้ละมากขนาดนั้นนะ เอารัดเลย
ยังไงจะมางานเหลา
โอ้ แสดงว่า ตาก็ไปกับผม แล้วก็กลับมากับเทเลอร์เลย ใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่า
ฮะ
มีงานเปลี่ยนตัวเดี๋ยวก็นี่มีงานอาจจะไปนอนที่ตู้
อ๋อ
ถ้าจะติดก็ไปได้ถ้า ไปทางนี้หรือไปทาง
ใคร
ที่จะส่งโก้
ไมโครไหน
ไหนว่าจะให้นำไปส่ง
ก็ผมกลับมาแล้ว
ไปทางไหนอ่ะ
ก็ไปทางนู้นแล้ว สระแก้วแล้ว ถึงยัง เฮ้ยพอแล้ว เอาป๋าถอยมา โชว์ฝีมือหน่อย เลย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  ไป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  เอา
ไปไหนอะไปจอดไหนน่ะ
จอดให้พ้นนะผมจะเอารถกลับบ้านอ่ะ มีแฟนยังครับ ฮะ มีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีบ่ ยังไม่มีแฟนนี่ จริงนะ เฮ้ย อยากได้ลูกเขยยังอ่ะ
อยากได้แล้ว
อยากได้ลูกเขยยัง
อยากได้แล้ว
อยากได้แล้วโอ้ มาเลยดิ ใครขยันขยันมานี่ ใครขี้เกียจไม่ต้องมา <laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เป็นครูค่ะ
เป็นครูสอนอะไร
สอนอนุบาล
อนุบาล โอ้ ดื้อไหมอนุบาล ดื้อป่ะ โอ้ เอาวันนี้ไม่ได้ไปสอน
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
มาแล้วนี่โรงเรียนอยู่แค่นี้เองเนี่ย
ขับไปเองเลยเด้อ
ฮะ
ขับไปเองเลย
ได้
นะ
ยากไหมผมมีโชเฟอร์หัว
เดี๋ยวผมขับปิอัพตามไป
โชเฟอร์หัวหลากหัวลากผมก็มี
มีหอบโชเฟอร์หัวลาก
บอ
เอาให้น้องชายเขาขับไปก็ได้
เดี๋ยวผมขับ ปิอัพตามไป
มันเข้าไปไม่ได้
เอาไปไหมปิอัพอ่ะ
ไป
เออถ้าเอาไปก็เดี๋ยวผมขับปิอัพตามไป
เดี๋ยวหมอเอารีโวมาให้เอารีโวกลับบ้าน เดี๋ยวก็มา ให้คุณคันชิดขับก็ได้ แต่หัวลากกับพ่วงมันยังขับ
เนี่ยนะ
ชิดจ้ะ
อู้เข้าเกียร์มันเกียร์มันเข้ายากนิดหนึ่งดิ
ครับเอง
เออ
ครับเป็นครับปิง
ตาครับเองเลย ได้เวลาถอนแล้วครับถอนถอนถอน
เรารู้มือกันแล้ว
ระมูดปัวเฮ้ย